ครับผมสวัสดีนะครับ พบกับทัศสมบูรณ์ channel เช่นเคย นะครับ ฤดูกาลปี 2566 ครับ เตรียมตัวเอาเจ้าคุณปู่ไปเช็คครับ ปีนี้มีหลักๆก็เปลี่ยน roller ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ราวตู้นวดครับ แล้วก็ปากคอทางเข้าครับ สั่งอะไหล่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาไปเช็คกันแล้วก็ ปีนี้น่าจะได้เกี่ยวประมาณ วันที่ 25 นะครับ เพราะตอนนี้ข้าวเบานะครับ เริ่มแตกแล้วเริ่มออกแล้ว นะครับ อีกประมาณ 20 วันนะครับ เหลือเวลาอีก 20 วันเราจะได้ เปิดฤดูการเกี่ยวข้าว ปี 66 นี้ครับ ครับฝากติดตามฝากกดไลค์ กดแชร์ให้กับทีมงานทัศสมบูรณ์ channel ด้วยนะครับ